มึงกล้าไหมล่ะ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย มึงเป็นบ้าปะเนี่ยฮะ ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยเว้ยเข้าได้ไงวะ ฮะ มองอะไร เฮ้ย มึงเป็นบ้าปะเนี่ยฮะ ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยเว้ยเข้าได้ไงวะ ฮะ มองอะไร มองอะไรวะ มึงติ่มหรือไงเนี่ยฮะ ฮะ เสียความเป็นชายหมด มึงกล้าต่อยกูเปล่า ตรงนี้เลยอ่ะ มึงกล้าไหมล่ะ มึงกล้าไหมล่ะ โอ๊ยโอ๊ย
อะไรตั๊กอะไรมึงอะไรนุ้ยอะไรมึงอะไรวุ่นวายอะไร
นุ้ยโอ๊ย
ทำไมเอาเอามองหน้าเอามองหน้าเอา
โอ๊ย พี่พูดเล่น
นุ้ย มึงต้องการอะไรเนี่ย ทำไมไม่พูดกันดีๆทำไมพูดพูดดีๆสิ
พี่พูดเล่นนุ้ย
ทำไมอะตั๊ก
มันคือมุก
อะไรเนี่ยอะไรอะ
อะไร
แล้วทำกูตกใจอะทำกูตกใจอะตั๊กอะไรของมึงเนี่ยอะไร
มันคือมุกตลกโอ้โห
กูตกใจอะกูตกใจอะตั๊ก
มันคือมุกตลกนุ้ย
กูตกใจอะ
พี่เอาของเล่นห้องน้ำผู้หญิง
ไหนอะ
มันเข้าไม่ได้เนาะ เฮ้ยโทษฮะโทษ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 
นี่กูตกใจหมดเลยเนี่ย
ใจหายแวบเลยว่ะ
เฮ้ย มึงเป็นบ้าปะเนี่ยฮะ ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยเว้ยเข้าได้ไงวะ ฮะ มองอะไร มองอะไรวะ มึงติ่มหรือไงเนี่ยฮะ ฮะ เสียความเป็นชายหมด มึงกล้าต่อยกูเปล่า ตรงนี้เลยอ่ะ มึงกล้าไหมล่ะมึงกล้าไหมล่ะ โอ๊ยโอ๊ย
อะไรตั๊กอะไรมึงอะไรนุ้ยอะไรมึงอะไรวุ่นวายอะไร
นุ้ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมเอาเอามองหน้าเอามองหน้าเอา
พี่พูดเล่น
นุ้ย มึงต้องการอะไรเนี่ย ทำไมไม่พูดกันดีๆทำไมพูดพูดดีๆสิ
พี่พูดเล่นนุ้ย
ทำไมอะตั๊ก
มันคือมุก
อะไรเนี่ยอะไรอะ
อะไร
แล้วทำกูตกใจอะทำกูตกใจอะตั๊กอะไรของมึงเนี่ยอะไร
มันคือมุกตลกโอ้โห
กูตกใจอะกูตกใจอะตั๊ก
มันคือมุกตลกนุ้ย
กูตกใจอะ
พี่เอาของเล่นห้องน้ำผู้หญิง
ไหนอะ
มันเข้าไม่ได้เนาะ เฮ้ยโทษฮะโทษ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 
นี่กูตกใจหมดเลยเนี่ย
ใจหายแวบเลยว่ะ